ใครอยากถือเงินถือทองตามมาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีทำเลทองมาแนะนำนี่เลยครับ ตลาดเดอะมูนไลท์ตลาดนี้แม่งโคตรทำเลทองเลยครับ ไม่แน่จริงอ่ะอยู่ไม่ได้มาถึง สิบ ปีหรอกครับ แต่ที่วันนี้ผมต้องมาพูดเนี่ยเขาจะเปิดเฟสใหม่ครับเขาจะทุบลานจอดรถทิ้งเลยครับ แล้วก็เปิดเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าเดิมครับใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิใครอยากเป็นเศรษฐีรีบมาจองนะครับ ช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะ
บอกเลยนะครับว่าตลาดเดอะมูนไลท์เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโชคดีสุดๆเลยนะครับเพราะว่ากลุ่ม target ของลูกค้าที่นี่เนี่ยเขาจะเข้าห้างเป็นส่วนหลักครับดังนั้นเนี่ยเขามีกำลังซื้อแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่สนใจจะมาเปิดร้านกับทางเดอะมูนไลท์เนี่ยรับรองครับคุ้มแน่นอนเพราะว่าที่เนี่ยอยู่ติดห้างครับจะทำอะไรก็สะดวกแน่นอนครับพอแล้วครับตอนนี้หลุดธีมช่องมากไปหน่อยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับว่าที่นี่มีอาหารอะไรน่ากินบ้างอากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องเปิดด้วยน้ำมะพร้าวปั่นก่อนเลยครับนี่ครับเขาเรียกว่าอร่อยล้นโอ้โห
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้านกัปตันโคโค่ครับหูดูแก้วนี้ดิโคตรใหญ่โอ้ยหอมหวานชื่นใจ นวลละมุนครับ
แล้วมาต่อกันที่ร้านไก่ทอดเกาหลีครับ
ไก่เผ็ดคูณสองโคตรเด็ดกรอบจริง
หลังจากกินน้ำกินของทอดไปแล้วเราต้องขอของแซ่บๆกันหน่อยครับ
ตำซั่วร้านแซบนัว
ดูดิครับตำซั่วร้านนี้โคตรน่ากินเลยนะอือหือ
น้ำลายจีดเลยอะโคตรอร่อยอะแล้วมาดูลูกชุบบ้านลุงเอกดิครับไอ้เหี้ยยังสวยโอ้โหเหี้ยอร่อยจริง เนื้อแน่นเนียนละเอียดเลยอะกูบอกเลยอันนี้มึงห้ามพลาดเม็ดละสองบาท มาทางไร่อ่ะบอกเลยเด็ด แต่ถ้าใครรักสุขภาพก็อย่าลืมร้านนี้นะครับ ร้านนี้นี่เพื่อสุขภาพโคตรๆน้ำสลัดโคตรดี ร้านนี้ไม่มีชื่อร้านนะครับ จุดสังเกตดูหลังยาโยอิ
และในตลาดเขาจะมีโซนเครื่องประดับด้วยนะครับ
เฮ้ยมากูสวยเปล่าวะ
ที่สุดอยู่แล้วเพื่อนกูอะ
และในตลาดหรือในห้างเนี่ยเขาจะมีการแข่ง cover เพลงกันด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าเจ๋งสุดๆไปเลยมึงแน่ใจนะไอ้เมคมาถ่ายตลาดเนี่ยไม่ได้มาถ่ายสาวๆโอ้โหใครมันจะอดใจไหวครับก็นอนดูไปเลยดีกว่า
Make me crazy สุดๆเลยครับที่นี่
เมื่อกี้ผมเจอน้องเขาที่ร้านประดับนะครับบอกเลยนะครับน้องเขาเต้นเก่งจริงๆในตลาดเดอะมูนไลท์เนี่ยจะมีหลายโซนเลยนะครับโซนเครื่องประดับโซนของกินหรือโซนแต่งตัวเนี่ยโหบอกเลยนะครับครบครันจริงๆและร้านรองเท้านี้เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยครับ
ใครสนใจรองเท้าถุงเท้าร้านพี่เขาได้นะครับ เจ้าของร้านใจดีมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผมบอกเลยนะครับ ตลาดเดอะมูนไลท์เนี่ยทำเลทองจริงๆครับ อยู่ใกล้ห้าง ใกล้แบงก์ใกล้ห้องน้ำใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วยอีกต่างหากและอีกไม่นานเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาเขาจะทุบลานจอดรถข้างหน้าทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็ทำเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าเดิมบอกเลยนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหรืออยากมีเงินมีทองใช้เนี่ยอย่าลืมครับเดอะมูนไลท์หน้าโรบินสันสมุทรปราการใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
และนี่คือลานจอดรถข้างหน้านะครับอีกไม่นานมันก็จะไม่เหลือแล้วครับมันจะกลายเป็นตลาดให้พ่อค้าแม่ค้าได้มาจับจองกันนี่เอง